ครับผมอ่าหลังจากที่ทำคลิปประกอบแบตเตอรี่ บี วาย ดี นะครับ แล้วก็มีการทำ balance แบตก่อนจะส่ง ก็เลยมีลูกค้าหลายคนถามว่าไอ้เครื่องทำ balance เนี่ยทำงานยังไง อ่าวันนี้ก็เลยมามาทำคลิปให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับอ่าก่อนอื่นเลย มันก็จะมีสายพวกนี้นะครับ ก็คือเสียบตามขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับ ก้อนหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก็ตามจำนวนก้อนแบตเตอรี่แบบผมผมเนี่ยประกอบ สิบหก เซลล์ ก็สายพวกนี้ก็จะมี สิบหก เส้นนะครับ ก็ต่อไปเลยเป็น สิบหก เอส นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเสียบด้านหน้าเครื่องตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเครื่องตัวนี้เลย ก็มันจะมีตำแหน่งตั้งแต่สีดำเป็นหลักก็คือเข้าฝั่งไหนนะครับ มันจะมีต่อมาเรื่อยๆ เครื่องนี้ทำ balance ได้ถึง ยี่สิบสี่ เซลล์นะครับ อันนี้ผมทำ balance แค่ สิบหก เซลล์ อ่า ชุดนี้คือเชื่อมต่อกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วต่อมาก็จะมีสายอีกสองชุดนะครับ ก็มีชุดล่างกับชุดบน ชุดล่างตัวนี้นะครับ ต่อมาจากขั้วบวกลบหลักนะครับ ขั้วบวกลบหลักเลยของแบตเตอรี่ ก็คือเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ของผม สิบหก เอส ก็เป็น สี่สิบแปด โวลต์ ขั้วบวกลบหลักตัวนี้เลย บวกลบเลยนะครับ ต่อมาเลี้ยงเครื่องนะครับ เพื่อให้เครื่องเปิดทำงานได้ อ่า ผมเปิดทำงานให้ดู มันก็จะมีสวิตช์กดลงล่างนะครับ เป็นการเปิดทำงาน อ่า เสร็จแล้วก็มากดตัวนี้เพื่อให้เริ่มทำงาน มันจะร้องตี๊ด ต่อมานะครับ ก็ให้กดปุ่มสีแดง อ่า เดี๋ยวผมไม่ถนัด เดี๋ยวผมขอเลื่อนนี้นิดนึง ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ต่อมาเขาจะให้เลือกนะครับ ด้านบนเนี่ยคือจำนวนเซลล์ของแบตเตอรี่ที่เราจะทำ balance นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยคือเป็นการ อ่า เปอร์เซ็นต์ว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเผาทิ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะรุ่นนี้เป็นการเผาทิ้ง เป็นการเผาก้อนที่ขึ้นไปสูงสุดตามที่เราตั้งค่าไว้ เหมือนกับเครื่องนี้ผมตั้งไว้ที่ สามจุดหก โวลต์ พอแบตเตอรี่แตะ สามจุดหก ปุ๊บ มันจะเริ่มเผาทิ้งออก เพื่อรอก้อนอื่นให้ขึ้นมาเท่า เท่า เท่าก้อนที่สูงสุดให้ได้นะครับ อ่า อย่างตัวนี้ผมตั้งค่าก็คือ สิบหก เอส สิบหก ตกลง อ่า ตอนนี้เป็น สิบหก แล้ว อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว ปั๊บ แล้วก็มากด ตัวนี้มันสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเป็นแบต lithium ฟอสเฟต เป็น แอล ที โอ หรือเป็น อ่า lithium ไอออน ตัวนี้จะมีให้เลือกได้นะครับ อ่า นี่ผมเลือก lithium ฟอสเฟต อ่า เสร็จแล้วปุ๊บก็จะเห็นโวลต์แต่ละก้อนขึ้นมานี้เลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ นี่คือการ เอ่อ ตั้งค่าเครื่องนะครับ ต่อมามันต้องมีคู่กันก็คือ switching ก็คือสายตัวบนนี้นะครับ สายตัวบนนี้เป็น switching นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟจากตัวนี้ไปชาร์จ ตัวนี้เดี๋ยวผมมาดูนิดนึงก่อนว่าผม อ่า โอเค ผมตั้งค่าไว้ตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้คือตั้งค่าให้มันทำ balance ตอนกี่โวลต์นะครับ อ่า ผมก็จะตั้งค่าไว้ที่ สามจุดหก อ่า ก็จะมีอยู่สองอันก็คือด้านบน สามจุดหก และด้านล่าง สามจุดหก ก็คือว่าเดี๋ยวพอมันแตะ สามจุดหก ปุ๊บ มันจะเผาทิ้งเลยทันทีนะครับ เครื่องรุ่นนี้รู้สึกจะ สิบห้า แอมป์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รุ่นนี้จะเริ่มจะเผาทิ้งได้ประมาณ สิบห้า แอมป์ อ่า ต่อมา ตรงนี้กันต่อ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ อันนี้ตั้งโวลต์ชาร์จนะครับ สิบหก เซลล์เนี่ย ผมคำนวณจาก สามจุดหก โวลต์ ก็จะเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหก โวลต์ ห้าสิบเจ็ดจุดหก โวลต์ ปั๊บ อ่า แล้วก็กระแสเนี่ย กระแสใหม่ๆเนี่ย ผมจะตั้งไว้เต็ม max ของมันเลย ยี่สิบ แอมป์อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็มากกว่านี้ได้นะครับ สามสิบ แอมป์ก็ได้แต่สายมันจะร้อน เพราะสายตรงนี้มันเส้นมันเล็ก นะครับ ก็คือผมจะชาร์จผ่านเครื่องตัวนี้ ผมก็เลยตั้งแค่ ยี่สิบ แอมป์พอ ถ้า ยี่สิบ แอมป์เนี่ยกำลังพอดีได้อยู่ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์โอเค อ่ะ เริ่มทำการชาร์จ นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะวิ่งมาเข้าในแบตเตอรี่ให้เราโดยการผ่านเครื่องนี้ เครื่องนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ อ่ะ โวลต์แต่ละก้อนจะเริ่มขึ้น เนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัว เราก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย จะไปไหนก็ได้ครับ พอกลับมาอีกที ทุกก้อนจะขึ้นแตะ สามจุดหก ทุกก้อนตามที่เราตั้งค่า คือใครจะตั้ง สามจุดหกห้า ก็ได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนค่าตรงนี้ อ่า เนี่ย จิ้มตรงนี้เป็น สามจุดหกห้า สามจุดหกห้า แต่นี้ผมตั้งไว้ สามจุดหก นะครับ มัน มันคำนวณง่ายหน่อย นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นการทำ balance แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทุกก้อนจากของที่ร้านเนี่ยจะถูก ผ่านการทำ balance อย่างเงี้ย แบตเตอรี่จนเต็ม สามจุดหก ทุกก้อนแน่นๆ ถึงจะประกอบลง กล่องแบตเตอรี่แล้วก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่มันถูกทำ balance มาหรือยัง ถูกทำแน่นอน แต่แต่ของผมไม่ได้ขนานทำ balance นะ เป็นการใช้เครื่องทำ balance มันจะสะดวก เราประกอบ สิบหก เซลล์รอเลย แล้วก็ตัวเนี้ยทำ balance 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 ไปเลยครับ มันจะง่าย โอเค วันนี้ก็เอารายละเอียดเกี่ยวกับการทำ balance ของเครื่องทำ balance ตัวนี้มาฝากกันครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ